สำนักงานจัดหางานจังหวัดสุรินทร์ขอนำเสนอวีดีทัศน์ส่งเสริมการประกอบอาชีพอิสระ สาขาการทำกุ้ยช่าย เป็นส่วนหนึ่งของเครื่องมือส่งเสริมการประกอบอาชีพ ตามโครงการเตรียมความพร้อมแก่กำลังแรงงานจังหวัดสุรินทร์ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กิจกรรมแนะแนวอาชีพและส่งเสริมการมีงานทำให้เด็กและเยาวชนในสถานพินิจผู้ถูกคุมประพฤติและผู้ต้องขัง ซึ่งมีข้อจำกัดในการเข้าพบกลุ่มเป้าหมาย จึงได้ปรับรูปแบบการเรียนการสอนให้เข้ากับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สำนักงานจัดหางานจังหวัดสุรินทร์จะพาทุกท่านมาเรียนรู้และฝึกการประกอบอาชีพอิสระ การทำกุ้ยช่าย จากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวมีนาพรสายแสงนะคะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการทำกุยช่ายแบบนึ่งและทอดนะคะวัสดุอุปกรณ์ก็มีดังนี้นะคะ อันนี้แป้งมัน แป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเจ้า เกลือ แล้วก็น้ำมันพืชค่ะ อันนี้ในส่วนของการทำแป้งนะคะส่วนของการทำไส้ก็จะมีกุยช่าย น้ำมันพืช เบกกิ้งโซดานะคะ แล้วก็เกลือค่ะ ก็จะมีส่วนของการทำทำน้ำนะคะ น้ำจิ้มก็จะมีน้ำตาลทรายนะคะ เกลือ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ น้ำส้มสายชู แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ
อุปกรณ์การทำกุ้ยช่าย หนึ่ง มีด สอง ลูกกลิ้ง สาม แปรงทาน้ำมัน สี่ ไม้พาย ห้า หม้อ หก หม้อนึ่ง ขั้นตอนการทำแป้งกุ้ยช่าย
ต่อไปนะคะ ก็เป็นการผสมแป้งนะคะ ก็จะมีแป้งมัน สองร้อย กรัมนะคะ แป้งข้าวเหนียว ห้าสิบ กรัม เทผสมรวมกันเลยนะคะ แล้วก็แป้งข้าวเจ้า หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะคะเดี๋ยวนะคะ เราก็ใส่น้ำเย็นนะคะ ใส่น้ำอุณหภูมิห้องนะคะ เทเข้าไป แล้วก็คนเรื่อยๆนะคะ แป้งมันก็จะเริ่มละลายเข้ากันกับน้ำแล้วนะคะ มันจะ อันนี้เริ่มใช้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำร้อนมาใส่อีกนะคะ เอาน้ำร้อนจัดนะคะ เทลงไปเลยค่ะ เวลาใส่กุยช่ายเข้าไปแล้วมันไม่ลอยตัวค่ะ มันจะเข้ากันได้ดี เวลาเรานึ่ง น้ำร้อนนะคะ เราก็จะใส่ไปจนกว่า แป้งเราจะดู จะสังเกตว่าแป้งเราจะเริ่มมี ความหนืดนะคะ เราก็เทน้ำมันพืชนะคะ เทน้ำมันพืชประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วเราก็คนให้เข้ากัน พอสังเกตดูว่าแป้งมัน เข้ากันดีแล้วนะคะ มัน เหลวใช้ได้แล้วค่ะ ไม่ไม่เหลวมากเกินไป แล้วก็ไม่เหนียวมากเกินไป อันนี้เราก็พักแป้งเก็บไว้ก่อนค่ะ อันนี้นะคะ เราก็จะไว้ประมาณสักห้านาทีก่อนนะคะ เพื่อที่จะไปเตรียมไส้ในการที่จะนำมาผสม นำไปนึ่งต่อนะคะ
ขั้นตอนการทำน้ำจิ้มกุ้ยช่าย
ต่อไปก็จะเป็นการทำน้ำจิ้มนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็ใช้น้ำสะอาดนะคะ เทลงไปสักประมาณสองร้อยกรัมนะคะ อันนี้เราจะใช้วิธีการกะเอานะคะ เพราะว่า ทำบ่อยแล้วมันส้ม น้ำส้มสายชูค่ะ น้ำส้มสายชูเราตักประมาณสิบช้อนโต๊ะนะคะ ต่อไปเป็นซีอิ๊วดำนะคะ ซีอิ๊วดำเราใส่ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้นะคะเราก็จะใช้แก๊ส แรงก่อนนะคะ ให้น้ำมันงวดลงนิดหนึ่งนะคะ ทิ้งไว้สักครู่หนึ่งค่ะ ให้น้ำจิ้มมันดูเข้มข้นสักนิด โอเคค่ะ แล้วเราก็ตักดูนะคะว่า มันเป็นยังไงนะ พอมันเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็ลดไฟลง ลดเหลือไฟอ่อนๆนะคะ แล้วเราก็ดูว่าน้ำของเรามัน มันเริ่มใช้ได้แล้วยัง ทุกอย่างละลายหมดแล้วนะคะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็เริ่มปิดไฟค่ะ พอน้ำจิ้มมันเริ่มเย็นตัวลงนะคะ เราก็เทพริกลงไปนะคะ เพราะว่าตอนที่เราเทตอนที่น้ำจิ้มมันยังร้อนๆอยู่มันจะทำให้พริกมันดำนะคะ มันดูไม่สวยนะคะ
ขั้นตอนการทำไส้กุ้ยช่าย
ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการทำไส้ของกุยช่ายนะคะ เราก็นำกุยช่ายที่ล้างแล้ว มาหั่นเป็นชิ้นยาวประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องตัดส่วนที่แข็งออกก่อนนะคะ เพราะส่วนนี้จะใช้ไม่ได้ ในส่วนของการทำไส้นะคะ เราก็จะหั่นกุยช่ายประมาณห้าร้อยกรัมนะคะ ใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนชานะคะ เบกกิ้งโซดา ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันพืชค่ะ น้ำมันพืชสี่ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายใส่ไปสักห้าช้อนโต๊ะนะคะ แล้วเราก็ขยำส่วนผสมต่างๆให้เข้ากัน นวดให้มันนิ่มนะคะ เบกกิ้งโซดามันจะช่วยทำให้ กุยช่ายลดความ ลดกลิ่นนะคะ และจะทำให้ใบยังเขียวอยู่นะคะ นวดทุกอย่างให้มันนิ่ม กุยช่ายนิ่มลงแล้ว เราก็ พักไว้สักครู่ก่อนค่ะ ให้น้ำตาลละลาย แล้วก็คายน้ำที่เราไม่ต้องการออกนะคะ อันนี้นะคะ หลังจากที่เราพักไว้ประมาณสักสิบนาทีแล้วนะคะ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ กุยช่ายของเราจะเริ่มมีน้ำออกมา เราก็นำกุยช่ายมา ใส่กระชอนนะคะ เพื่อที่จะรีดน้ำออก กดด้วยนะคะ เพื่อรีดเอาน้ำออก
ขั้นตอนการทำกุ้ยช่ายนึ่ง
ค่ะเราก็จะมาคนแป้งที่เราพักไว้เมื่อกี้ให้ละลาย ก็นำมาเทใส่ในส่วนนี้เลยนะคะ เทเลยนะคะ เราจะเทแค่ครึ่งเดียวนะคะ เพราะว่าไส้เราน้อยนะคะ เทลงไปเลยค่ะ สักครึ่งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ได้ประมาณหนึ่งถาดนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็คนเลยค่ะ เข้ากันดีแล้ว เราก็มาเตรียมเตานึ่งนะคะ อันนี้เราพักไว้ก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้นะคะ การนึ่งกุยช่ายนะคะ เราก็จะใช้น้ำสามส่วนสี่ของหม้อนึ่งนะคะ เราจะตั้งทิ้งไว้ให้เดือดนะคะ ให้เดือดก่อน แล้วเราก็มาเตรียม อันนี้เราใช้น้ำมันกระเทียมเจียวนะคะ น้ำมันกระเทียมเจียว ทา ทาถาดนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มันติด เทแป้งลงไปนะคะเราจะไม่ทำหนามากนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่นึ่งนี่ค่ะ นึ่งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเวลาสุกแล้วหน้าตามันเป็นยังไง อันนี้นะคะ เราจะสังเกตดูว่าสุกหรือยังนะคะ เราก็ใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มลงไป ถ้ามันไม่ติดไม้แบบนี้แสดงว่าสุกแล้วค่ะ เนี่ยใช้ได้แล้วค่ะ ใช้ได้แล้วนะคะ แล้วเราก็ยกไว้ทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ หลังจากที่แป้งเย็นแล้วนะคะ แล้วเราก็ทาน้ำมันกระเทียมเจียวตรงนี้นะคะ ทาหน้ามานิดนึงไม่ให้มันแห้งเกินไปนะคะก็ตัดเป็นชิ้นพอประมาณ ได้ชิ้นแบบนี้แล้วนะคะ ส่วนหนึ่งเราก็จะแบ่งทอดนะคะ ถ้าใครชอบทอด ถ้าใครชอบนึ่งเราก็ราดน้ำจิ้ม ราดกระเทียมเจียวแล้วก็ทานได้เลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะแบ่งไปทอดนะคะ
ขั้นตอนการทอดกุ้ยช่าย
มันร้อนควันขึ้นแล้วนะคะ เราก็จะเอาขนมลงไปทอดเลยค่ะ
นี่จะเป็นแบบทอดนะคะ
มันทอดให้กรอบค่ะ เพราะว่ามันสุกแล้วนะคะ เราต้องการความกรอบขนาดไหนเราก็ทอดให้มันออกแดงๆ เสร็จแล้วค่ะ กุยช่ายแบบ ทอดแล้วก็แบบนึ่งนะคะ
ค่ะสำหรับกุ้ยช่ายนึ่งแล้วก็กุ้ยช่ายทอดนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกลิ่นหอมน่าทานมากเลยค่ะ